มันคือตำนานยุคใหม่ คนไทยหลายคนเคยได้ยิน วิธีการเรียกขานชื่อผีเด็กหญิงที่สิงสู่อยู่ในห้องน้ำเรียกมาแล้วก็ต้องคุยกับเธอ ถ้าไม่คุย เรื่องเลวร้ายจะเกิดขึ้นตามมา มิติที่ 6 คลิปนี้เราจะพาคุณไปตามหาที่มาต้นตำนานเด็กหญิงผมบ๊อบหน้าม้าที่หลายแห่งรู้จักเธอว่าฮานาโกะซัง ความน่ากลัวของเธอคืออะไร ต้นตอของตำนานมันมาจากที่ไหน วิจารณญาณมีสมควรนำมาใช้ หากนำมาไม่ไหวก็จงนั่งดูอย่างสงบ เพราะเราจะเล่าเรื่องนี้กันให้จบ เพื่อจะได้รู้ความจริงกันสักทีว่า เรื่องราวทั้งหมดนั้น มันคืออะไรกันแน่ ตอนนี้ทาง YouTube แจ้งให้ทราบว่าช่องมิติที่ 6 ของเราสมควรเปิดระบบสมัครสมาชิก เพื่อให้ผู้ชมที่อยากสนับสนุนเราโดยตรง สามารถกดสมัครได้ด้วยการกดปุ่มนี้ได้แล้ว ท่านผู้ชมท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถกดได้ที่ปุ่มนี้เลยครับ ยกเลิกได้ตลอดเวลา ณ ห้องน้ำชั้น 3 ของอาคารเรียน ช่วงเวลาที่มันไม่ควรจะมีใคร คุณเคาะไปที่บานประตูห้องที่ 3 เอ่ยถ้อยคำเรียกขานตามข่าวลือ ฮานาโกะซัง คุณอยู่ในนี้หรือเปล่า และเมื่อคุณเปิดประตู คุณจะถูกเด็กหญิงผมบ๊อบหน้าม้า สวมใส่ชุดกระโปรงสีขาวแดง ลากคุณเข้าไปในห้องน้ำนั้นทันที เรื่องราวสยองขวัญสั้นๆเรื่องนี้ คือตำนานเมืองที่ถูกเรียกว่าซันเมโนะฮานาโกะซัง แพร่สะพัดมาตั้งแต่ปี 1950 เริ่มรู้จักทั่วญี่ปุ่นตั้งแต่ยุคปี 1980 หมู่เด็กๆต่างเล่ากันไปเป็นวงกว้าง จนย่างเข้ายุคปี 1990 ที่ถือเป็นยุคทองของไสยศาสตร์ประเทศญี่ปุ่น เรื่องนี้ก็ถูกนำมาถ่ายทอดตามสื่อต่างๆ ตั้งแต่มังงะ อนิเมะไปจนถึงภาพยนตร์ ไม่เว้นแม้แต่รายการทีวี ที่มีการพูดถึงช่วงระหว่างการถ่ายทำ พวกเขาเล่าว่ามีอยู่จุดหนึ่ง พวกเขาสามารถบันทึกเสียงของฮานาโกะได้ เชื่อไหมครับ เรื่องฮานาโกะผีห้องน้ำเรื่องนี้ไม่ได้มีข่าวลือออกมาเพียงแบบเดียว หลายคนคงเคยได้เจอแบบผ่านๆ เป็นตำนานที่แตกต่างไปจากเรื่องเล่าของเรา บางเวอร์ชันพูดถึงที่มาฮานาโกะคือเด็กหญิงคนหนึ่ง เธอไปโรงเรียนในเวลาที่ไม่ควรจะไป แล้วถูกไล่ล่าโดยกลุ่มนักเรียนเกเร เธอหนีขึ้นไปยังชั้นที่ 3 ของอาคาร ซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำห้องที่ 3 และเธอก็ถูกฆาตกรรมที่ห้องนั้น บางแห่งเล่าว่าเธอคือวิญญาณของเด็กหญิงที่ถูกพ่อตัวเองทำร้าย ผมบ๊อบหน้าม้าที่เธอไว้ มันคือการปกปิดร่องรอยของแผลเป็นนั้น ในจังหวัดฟุกุชิมะมีการเข้ามาเคลมเหมือนกันนะครับฮานาโกะคือตำนานในจังหวัดของพวกเขาฮานาโกะคือวิญญาณของเด็กสาวที่เสียชีวิตจากการตกหน้าต่างของห้องสมุด และอีกที่มาฮานาโกะคือเด็กหญิงที่เสียชีวิตเพราะตกจากที่สูงในงานนิทรรศการของโรงเรียน ในจังหวัดไซตามะบอกว่าแท้ที่จริงแล้วฮานาโกะคือตำนานในพื้นที่ของเขาเช่นกัน เธอคือเด็กสาวที่ถูกทิ้งในกองขยะหลังโรงเรียน และในจังหวัดโตเกียวเขาก็เล่าไว้ไม่ต่างกัน นอกจากตำนานในโรงเรียนยังมีอีกตำนานที่มีความแตกต่าง อ้างอิงจากสารานุกรมโยไคยุคใหม่ พูดถึงเรื่องราวที่ชื่อว่าคาคิโนะอุเอโนะฮานาโกะซังระบุช่วงปีพุทธศักราช 2422 เด็กสาวคนหนึ่ง เธอชื่อฮาเซงาวะฮานาโกะ เธออยากได้ผลไม้สักอย่างนำไปฝากให้คุณยายที่บ้านพัก เธอพบต้นพลับกำลังออกผลสุกงอม จึงตัดสินใจปีนขึ้นไปเก็บ แล้วก็ได้ลูกพลับมาอย่างที่ตั้งใจ แต่ในระหว่างทางที่เธอนำมันไป เธอถูกรถชน จนเสียชีวิต ด้านวิธีการสื่อสารฮานาโกะในแต่ละตำนานจะมีการสนทนาที่แตกต่างกัน อย่างที่เล่าในหนังสือชื่อนามิกิอันโดนามิกิฮานาโกะจะพูดว่า มาเล่นกันเถอะ ถ้าเราถามกลับไปว่า แล้วจะเล่นอะไรกันดีฮานาโกะจะแนะนำเรา เล่นบีบคอกันไหม แล้วเรื่องราวก็จะดำเนินไป คือคุณจะถูกบีบคอจนเสียชีวิต ในหนังสือฉบับเดียวกัน พูดถึงตำนานที่เกิดในจังหวัดยามางาตะเล่าว่าถ้าคุณเรียกหาฮานาโกะซังแล้ว จนเมื่อคุณเดินออกจากห้องน้ำมาฮานาโกะจะขานตอบรับคุณ ซึ่งถ้าคุณพูดคุยต่อด้วยน้ำเสียงที่ไม่เป็นปกติแล้วล่ะก็ เรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นตามมาแน่ๆ ในหนังสือนิทานชานเมืองตะวันตกของโตชิฮิโร่ทาคาชิได้พูดถึงฮานาโกะซังแห่งยามางาตะเช่นกัน เขาตั้งสมมติฐานเพิ่มเติม ตัวตนที่แท้จริงของฮานาโกะซังคือกิ้งก่ายักษ์3หัว ที่มีขนาดลำตัวยาวถึง3เมตร มันจะกินทุกอย่างตามเงื่อนไข คืออะไรก็ตามที่ส่งเสียงออกมาเป็นเสียงเด็ก ในวิทยานิพนธ์ของมิโยโกะมัตสึทานิชื่อการวิเคราะห์คติชนร่วมสมัยได้อ้างอิงตำนานฮานาโกะซังเอาไว้เป็นของทางจังหวัดอิวาเตะบอกว่าฮานาโกะซังจะอยู่ในห้องน้ำห้องที่3ในนามิกิอันโดนามิกิยังระบุเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าถ้าคุณไม่ยอมเล่นกับฮานาโกะฮานาโกะก็จะเริ่มไล่ล่าคุณ นอกจากนี้ยังมีการอ้างอิงตำนานในเมืองโยโกฮามะแห่งจังหวัดคานางาวะบอกว่านอกจากจะมีฮานาโกะในห้องน้ำหญิงยังมีโยสุเกะสิงสู่อยู่ในห้องน้ำชายด้วย ในกรณีของโยสุเกะเขาจะปรากฏตัวเป็นรอยมือเลือดอยู่บริเวณโถชักโครกทันทีที่คุณเรียกหาเขา ในสารานุกรมยุคใหม่ของบินทาโร่ยามางูจิมีการพูดถึงพ่อแม่ของฮานาโกะโดยระบุว่าในห้องน้ำห้องแรกนั้นจะมีคุณพ่อของเธอสิงสู่ห้องที่2คือที่สิงสู่ของคุณแม่ห้องที่3ก็คือห้องของเธอส่วนห้องที่4คือห้องของน้องสาวห้องที่5เป็นห้องของน้องชายและห้องต่อไปก็คือห้องของคุณปู่ ตามด้วยห้องของญาติๆระบุว่าชื่อฮานาโอะและโคฮานาโกะทุกคนจะออกมาพบปะกันในงานประชุมของตระกูลประจำปี สถานที่จัดคือในจังหวัดกุนมะ เพื่อตกลงนโยบายกันว่า ปีถัดไปพวกเขาจะทำอะไรกันต่อ ในหนังสือเรื่องผีในโรงเรียนของโทรุสุเนมิสุเล่าเรื่องฮานาโกะเพิ่มเติมว่า หลังจากที่เราพบฮานาโกะให้ใช้ปากกาลบคำผิด ไปลบรอยเปื้อนในห้องน้ำและเมื่อเราลบรอยนั้นสำเร็จฮานาโกะก็จะพูดขึ้นมาว่า ขอบคุณสำหรับทุกวัน จากนั้นเธอก็จะหายตัวไป ในตำนานของโอซาก้าคือการย้ำเตือนกับเด็กๆว่า หากเราเคาะประตูห้องน้ำเพื่อเรียกหาฮานาโกะกันแล้วก็จะได้ยินเสียงตอบกลับมา เป็นภาษาญี่ปุ่นทางภาคกลางบอกว่า อันตราย อย่าไปทำแบบนั้นสิ ในสารานุกรมของบินทาโร่ยามางูจิ ยังมีตำนานสั้นๆอีกเรื่อง เล่าถึงเด็กชายคนหนึ่ง ได้ล้มลงในสนามของโรงเรียน เขาได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าและติดเชื้อราที่ชื่อว่า เชื้อราฮานาโกะที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นดอกเห็ดขนาดเล็ก กระจุกอยู่ใต้แผลของเขา และยังมีเรื่องเล่าพูดถึงคานาโกะและคายาโกะผีเด็กแฝดที่รู้จักกันดีในชื่อว่า แฝดฮานาโกะ ในหนังสือโจโกะ 1990 มีเรื่องเล่าบอกว่าในโรงเรียนประถมโตเกียวแห่งหนึ่ง ถ้าคุณเรียกชื่อฮานาโกะซังที่บริเวณหลังห้องน้ำหญิงชั้นที่ 3 คุณจะได้ยินเสียงตอบกลับมาว่า มาทำอะไร ให้เราตอบกลับไปว่า ไม่เป็นไรค่ะ แล้วคุณก็จะปลอดภัย ยังมีเรื่องเล่าอีกนะครับว่า ถ้าไปเล่นแบบนี้ในโรงเรียนประถมของจังหวัดกิฟู จะพบว่าในโรงเรียนแห่งนั้น จะมีส้วมแบบเก่า คือลักษณะเป็นเหมือนคอห่านแบบญี่ปุ่นฮานาโกะก็จะออกมาจากตรงนั้นเลยแต่ถ้าไปเล่นที่โรงเรียนในไซตามะ คุณจะต้องเคาะประตูห้องน้ำห้องที่ 14 ต้องเคาะไปจำนวนถึง 15 ที แล้วค่อยพูดขึ้นว่าฮานาโกะซัง มาเล่นกันเถอะ ซึ่งถ้าคุณทำสำเร็จฮานาโกะก็จะตอบกลับมาว่า ได้สิ ในหนังสือรวมเรื่องผีในโรงเรียนของสำนักพิมพ์ Poplar Publishing จะระบุวิธีเรียกหาฮานาโกะบอกว่าคุณจะต้องเข้าไปห้องน้ำห้องที่ 3เคาะประตูเรียกจำนวน 5 ครั้ง ตามด้วยเรียกชื่อฮานาโกะอีก 3 ครั้ง แล้วประตูห้องน้ำห้องนั้นก็จะเปิดออก ถ้าไม่ทำตามให้ครบ แล้วพยายามเปิดประตูไปก่อนละก็ คุณจะเป็นอัมพาตไปจนถึงสามารถตายได้ จะเห็นได้ว่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับฮานาโกะรวมไปถึงวิธีเรียกฮานาโกะให้ออกมานั้น บันทึกจากหนังสือแต่ละเล่มจะถูกเล่าเอาไว้แตกต่างกัน อาจเป็นไปได้ว่านักเขียนแต่ละท่านใช้จุดเริ่มต้นเดียวกัน แล้วนำมาแต่งเติมให้เป็นแบบที่ตัวเองต้องการ จนเหลือเพียงมาตรฐานเดียวก็คือฮานาโกะซังนั้นจะอยู่ในห้องน้ำห้องที่ 3 ของตึกอาคารเรียนชั้น 3 แต่ถ้าคุณไม่เชื่อว่ามันจะเป็นแบบนั้นล่ะก็ เว็บไซต์หลายแห่งในญี่ปุ่นได้ตั้งทฤษฎีขึ้นมาอีกนะครับว่าฮานาโกะซังที่ปรากฏอยู่ในตำนานทั่วญี่ปุ่นนั้น พวกเธออาจจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน จึงมีเงื่อนไขการปรากฏตัวแตกต่างกันแบบเล็กน้อย นอกจากชื่อเรียกฮานาโกะยังมีตำนานไปจนถึงข่าวลือที่มีรายละเอียดใกล้เคียงกับเธอด้วยนะครับ แต่ผีตัวนั้นจะไปใช้ชื่ออื่น อย่างในจังหวัดนางาโนะหากคุณเคาะประตูห้องน้ำหญิงห้องที่3ตามด้วยเรียกชื่อนี้ว่า ยุกิโกะซัง จะได้ยินเสียงตอบกลับมาว่า อะไรคะ ในจังหวัดชิบะเองก็มีตำนานคล้ายกันนะครับว่าหากคุณไปเข้าห้องน้ำหญิงห้องที่2ที่อยู่ในชั้น2ของอาคารเรียนแล้วเรียกชื่อว่ามิจังตามด้วยกดน้ำชักโครกมิจังจะขานตอบกลับมาว่า ค่ะ ด้านวิธีการขับไล่ฮานาโกะมีสมมติฐานแบบคลุมเครือในสารานุกรมผีของยามางูจิแนะนำให้เราพกกระดาษผลสอบไว้กับตัว เมื่อคุณถูกฮานาโกะไล่ล่าให้รีบนำกระดาษผลคะแนนขึ้นมาคะแนนในนั้นต้องเป็น100คะแนนเต็มนะครับแล้วฮานาโกะซังที่เห็นกระดาษแผ่นนั้นจะกรีดร้องก่อนจะหายตัวไป ก็พอจะมองได้ว่าตำนานฮานาโกะซังเป็นตำนานที่ถูกคิดขึ้นมาใหม่ แล้วที่มาของตำนานมันมีหรือไม่เราคงต้องค้นหากันต่อไปครับ จากข้อมูลที่พบในหนังสือการ์ตูนสารานุกรมโยไคของสำนักพิมพ์โคดันชะได้วิเคราะห์ที่มาของตำนานฮานาโกะซังเอาไว้แบบนี้ครับ ในประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่ยุคสมัยเอโดะไปจนถึงสมัยโชวะการบูชาเทพเจ้าแห่งห้องน้ำถือเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมที่นิยมมีการนำตุ๊กตาเด็กหญิงสีแดงขาวพร้อมกับประดับดอกไม้สวยงามไปวางไว้ในห้องน้ำเพื่อบูชาเทพเจ้าจนกระทั่งจบสงครามโลกครั้งที่2ไปความเชื่อเรื่องนี้จึงเริ่มจางหายเหลือไว้เพียงแต่การนำดอกไม้ประดิษฐ์ประดับเอาไว้ภายในห้องน้ำซึ่งนั่นก็คือการหลงเหลือของประเพณี ข่าวลือที่ปรากฏทั่วโรงเรียนในญี่ปุ่นได้ทำให้เกิดการสร้างมังงะอนิเมะไปจนถึงภาพยนตร์โดยภาพยนตร์เรื่องแรกนั้นถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2538 ชื่อโทเรโนะฮานาโกะซังหรือห้องน้ำของฮานาโกะ โดยฮานาโกะซังในเรื่องนี้เธอถูกนำเสนอให้เป็นผีที่ดูแลเด็กๆนะครับไม่ใช่ตัวร้ายในปีพุทธศักราช 2541 บริษัทโตเอะภาพยนตร์ได้ออกฉายเรื่องชินเซโทเรโนะฮานาโกะซังหรือกำเนิดใหม่ห้องน้ำของฮานาโกะเป็นการ reboot เรื่องราวของฮานาโกะที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับฮานาโกะในปี 2538 ดำเนินเรื่องแบบหนังผีสยองขวัญตรงๆจนใครๆในยุคสมัยนั้นต่างบอกว่าชินเซโทเรโนะฮานาโกะซังคือหนังผีที่น่ากลัวแบบสุดๆในปีพุทธศักราช 2556 โทเรโนะฮานาโกะซังชินเกคิโจบังหรือห้องน้ำของฮานาโกะซังฉบับใหม่ก็ได้ถูกนำมาออกฉาย แค่ตัวอย่างก็ดูน่ากลัวมากๆแล้วครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วน่าจะพอหาชมกันได้เองนะครับ ในปีพุทธศักราช 2559 ฮานาโกะซังตอนใหม่ก็เกิดขึ้นตามมา ชื่อเรื่องยาวขึ้นตามสมัยนิยม โทเรโนะฮานาโกะซัง ชินฟูมิฮานาโกะ versus โยสุเกะ ลองหาดูกันนะครับ นอกจากภาพยนตร์ยังมีการนำเสนอในรูปแบบวีดิทัศน์ เป็นแบบละคร original เพิ่มเรื่องราวที่ไม่ซ้ำกับในภาพยนตร์ ตรงนี้คงไม่เจาะลึกแล้วนะครับ มีอยู่ 2-3 เรื่อง กับหนังสือนวนิยาย มีนำเสนอในรูปแบบวรรณกรรมเยาวชนเช่นกัน ชื่องะโคโนะคาวาอิอุสาวะฮานาโกะซังกากิตะ หรือข่าวลือที่น่ากลัวที่โรงเรียนฮานาโกะซังมาแล้ว ด้านมังงะหรือหนังสือการ์ตูนก็จะมีเรื่องโทเรโนะฮานาจังหรือห้องน้ำของฮานาจัง ลองไปหาอ่านกันดูนะครับ มาถึงขนาดนี้แล้วก็คงสรุปได้สักทีนะครับว่าตำนานฮานาโกะในห้องน้ำหญิงห้องที่ 3 ของอาคารเรียนชั้นที่ 3 ในโรงเรียนของญี่ปุ่นนั้น เป็นตำนานว่าด้วยการเรียกผีฮานาโกะที่ถูกดัดแปลงมาจากการบูชาเทพเจ้าในห้องน้ำแล้วก็ถูกลือกันออกไปโดยเด็กๆทั่วประเทศญี่ปุ่น ก่อนจะมาดังเป็นภาพยนตร์ ซึ่งถึงแม้จะไม่สามารถบอกได้ว่าเด็กคนไหนคือคนแรกที่นำเรื่องนี้มาเล่า หรือใครกันแน่ที่เล่าเรื่องนี้ให้เด็กคนแรกฟัง ก็บอกได้เลยตรงนี้นะครับว่าฮานาโกะซังนั้นไม่เคยมีอยู่จริง หลังจากจบรายการมิติที่ 6 แล้ว อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจ และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่สำหรับวันนี้ สวัสดี